สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
อิทโอพาเที่ยว
โอพาเที่ยว
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่สะพานชีกุนกันครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ บุรีก
สะพานชีกุนตั้งอยู่ในเขตตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สะพานชีกุนตั้งอยู่ในย่านชีกุน ซึ่งเป็นย่านการค้าในสมัยกรุงศรีอยุธยา เรียกว่าตลาดชีกุน ตลาดชีกุนในบันทึกคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมระบุว่า ตลาดชีกุนตั้งอยู่ที่สะพานชีกุนตะวันตก มีพวกแขกนั่งร้านขายกำไลมือ กำไลเท้า ปิ่นปักผม แหวนหัวมะกล่ำ แหวนหัวแก้ว ลูกปัด เครื่องประดับประดา ล้วนแต่เครื่องทองเหลืองและตะกั่วทั้งสิ้น ซึ่งนับเป็นแหล่งซื้อหาสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งตลาดแห่งนี้ในอดีตตั้งอยู่บริเวณถนนชีกุนข้างโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย ปัจจุบันเหลือเพียงซากของสะพานชีกุนบางส่วนเท่านั้น ตลาดชีกุนเป็นส่วนหนึ่งของย่านการค้าถนนชีกุน ถนนชีกุนเป็นถนนที่ตัดผ่าเกาะเมืองพระนครเป็นแนวตั้ง ตั้งแต่ทิศเหนือจรดทิศใต้ ขนานกับแนวคลองประตูข้าวเปลือก หรือคลองประตูจีนในอดีต ซึ่งเป็นคลองภายในเกาะเมืองที่วางตัวในแนวตั้ง จากทิศเหนือเริ่มจากปากคลองที่ป้อมประตูข้าวเปลือก ติดกับคูเมืองด้านทิศเหนือ ไหลตรงลงมาออกแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากคลองประตูจีนทางทิศใต้ ตลอดแนวคลองนี้จะมีสะพานก่ออิฐกับศิลาแลงข้ามคลองเป็นจำนวน4สะพาน ไล่มาตั้งแต่สะพานช้าง สะพานป่าถ่าน สะพานชีกุน และสะพานประตูจีน ปัจจุบันสะพานข้ามคลองเหล่านี้เหลือเพียงซากให้เห็นอยู่เพียง3สะพาน คือ สะพานป่าถ่าน สะพานชีกุน และสะพานประตูจีน ส่วนสะพานช้างนั้นถูกทำลายจนหมดสิ้น ในบันทึกคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม กล่าวถึงถนนย่านชีกุนไว้ดังนี้ ถนนย่านชีกุนมีร้านขายดอกไม้เพลิงต่างๆ ขายสุราเข้ม สุรากระแช่ ที่ศาลาริมเสาชิงช้า มีร้านตลาด ขายของสด เช้าเย็น เป็นตลาดใหญ่ ชื่อตลาดเสาชิงช้า หน้าโบสถ์พราหมณ์เก่า เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ คุณ กบ โอวาเที่ยว